สวัสดีครับคาร์ไบโปรดักต์นำเสนออีกคันนะครับ อันนี้ จะรีวิวรถ ที่มาทำหุ้มเบาะที่ร้านนะครับ อันนี้เป็น Toyota รุ่น YARIT ATIV นี่ครับ นะฮะ YARIT ATIV นะครับ คันนี้เข้ามานี่ทำหุ้มเบาะแบบสวมนะครับ สวมทับของเดิมนี่เป็นสีดำด้ายแดงนี่นะครับ หลังจากสวมไปแล้วจะเป็นอย่างนี้ นะครับ เราตัดตรงรุ่นเข้ารูปเฉพาะรุ่นนะครับ นะมาพร้อมกับปูพื้น หก ดี ตัวหนา สิบสาม มิล เก็บงานเรียบร้อยหมดอย่างนี้นะครับ แต่ให้ดู หุ้มเบาะเนี่ยครับ ไม่ว่าจะเป็นหัวหมอน นะฮะตัวนั่งนะครับ ได้ที่ใช้เย็บเนี่ยได้ไนล่อนอย่างดีนะครับเนี่ย นะเป็นเบอร์ ยี่สิบ ตัวหนานะครับ แล้วก็ หุ้มเบาะข้างหลังก็ทำกระเป๋าสองข้าง หนังเป็นหนังลามิเนตนะครับลามิเนตก็คือมีการประกบฟองน้ำห้ามิล นะฮะแล้วก็มีผ้าทีคอร์ดหนังก็จะเป็นตัวหนาหนึ่งมิลเต็มนะครับ ใช้กันทนทนเลยนะครับเนี่ย หลังจากเสร็จแล้วเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูข้างหน้านะครับ ข้างหน้าก็จะเป็นอย่างนี้สำหรับ YARIT ATIV ใครที่เป็นเบาะผ้านะฮะต้องการทำเป็นเบาะหนังและไม่ให้เสียเบาะเดิมนะครับ ก็ เข้ามาเลือกสีแล้วก็รอรับกันได้เลย ร้านเราอยู่ที่ลาดพร้าว หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ซอยย่อยซอยเก้านะครับ นี่สวมไปแล้วนะฮะจะเป็นอย่างนี้นะครับ นะครับ ไม่ว่าจะเก็บงานเรียบร้อยหมดนะครับ นี่ครับ นะดูผิวเผินนี่ดูแทบไม่ออกเลยว่าเป็นตัวสวม ข้อดีตัวสวมคือไม่เสียเบาะเดิมนะครับ วันหนึ่งไม่ใช้เนี่ยถอดออกของเดิมก็ยังอยู่เหมือนเดิม จะสวยปิ้งเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็นี่ปูพื้นหกดีนะครับ นะเก็บงานเรียบร้อยหมดนะครับ แล้วก็จะมีซองใส่โทรศัพท์ด้านข้างจะนี้จะเป็นหมุดเงินนะครับ มีตัวล็อกนะฮะตัวนี้ก็จะเป็นแผ่น เหล็กนะครับ เป็น นะฮะกัน กันสึกนะครับ เก็บงานด้านข้างนะครับ ละเอียดหมดเลยนะครับ ถ้าสนใจสินค้านะครับ ก็โทรมาคุยก่อนได้หรือว่า ติดต่อทาง ไอ ดี ไลน์ นะครับ ทาง Facebook คาร์ไบโปรดักส์ นะฮะ ไอ ดี ไลน์ ก็ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เก้า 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 หก ศูนย์ นะครับ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เก้า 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 หก ศูนย์ เป็นทั้งเบอร์โทรศัพท์และก็เป็นทั้ง ไอ ดี ไลน์ ติดต่อมานะครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ